ฮะ แต่ไม่ได้ใช่ของก็ว่า เปิดได้เปล่า แต่เป็นอะไรไม่เปิดไม่ได้ แต่เป็นอะไรไม่ออกไม่ได้อ่ะ
ได้ไหม มันเปิดได้ไหมล่ะ
ฮะ อยากให้ช่วยให้อ่ะ อยากให้ช่วยให้ของคน
ช่วยเปล่า มีตั้งสองอันนะเนี่ย อันนี้ก็คืออันนี้
จะเอาออกได้เปล่า
อันนี้เวลาไปไหนก็เอาพกพาติดตัว อุ้ย มี มีหัวเปลี่ยนด้วย
ใครช่วยให้อันนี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 ้เอาออกได้เปล่า
เดี๋ยวกดให้ เดี๋ยวพัง เอาออกไงเนาะ
เอาออกเป็นได้เปล่า อันนี้ที่ใช้ใจอ่ะ แต่อันนี้ที่ใช้ใจอ่ะ
อืม ที่ชาร์จแบตนี่
นี่เปล่าอ่ะ อันนี้เปล่าใช่เปล่าอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่
ไหนเขาชาร์จ เขาชาร์จอันนี้เปล่า
ใส่ได้เปล่าอ่ะ หัว ไอ้ตัว เก็บเปลี่ยนได้อ่ะ
อันนี้ก็ต้องเอาไปชาร์จนู่น ที่ชาร์จนู่น
ไม่เป็นไรไม่ใส่ไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
จับไปได้ไม่หมุนไม่ได้อ่ะ
อ๋อ เขาใช้ เขาดัน นี่ไง
ไม่อยากให้ช่วยให้ของคอป่ะ หนูยังไม่ช่วยของคอป่ะ แต่หนูยังไม่จาง ไม่แต่หนูยังแม่
ครับ แม่ก็รักหนูครับ
แม่จะได้แบบ
อันนี้ เอาออกอีกทำไมล่ะ
เอ้ย แม่จ๋า ใส่ได้เปล่า
แล้วไฟมันไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวถามพ่อก่อน มามาชาร์จก่อน ชาร์จไว้ นี่ทำงี้ อืม อืม
ฮะ
ชาร์จไว้ก่อน
จะไปเป็นอะไร
เอาชาร์จไว้ในนี้
จะเป็นอะไรไม่เปิดไม่ได้อ่ะ
มันต้องเปิดตรงไหนเลย
ไอ้นี่กูเลย แต่อันนี้ จะไปอะไรไม่ได้อ่ะพี่ปวดตรงไหนไม่รู้
อืม อืม
ปวดได้เปล่าอ่ะ ไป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 
เดี๋ยวชาร์จไว้ให้มันเข้าก่อน